น้องธรมัมทำอะไรให้กินบ้าง
น้อยมากเลยครับน้อยมากเลยครับ
ของโปรดล่ะ
ของโปรดคืออะไร โอ้โห1 ชั่วโมงผ่านไป สปาเกตเต้ มาม่า ไข่เจียว
แล้วแม่สวยไหมลูก
สวยครับ
นี่
เขาสอนของเขามาด
เขาสอนมาดี
ี
โตในกองแล้วก็เริ่มถ่ายแบบนี้ตั้งแต่ประมาณอายุประมาณ8 ขวบ
อุ้ยสวยแต่เด็กเหรอ
สวยแต่เด็ก ฉันสวยแต่เด็กเลย จริง ฉันสวย ฉันฉลาดแต่เด็กเลยจริงๆ
เขาหั่นมะนาวเข้าไปด้วยเหรอหรือเขาบีบเฉยๆ
ไอ้นี่ก็พูดไปก็หันไปเรื่อยเนาะ
อย่าไปทำตามเขาบีบเฉยๆครับเราจะใส่เกลือนะครับซึ่งปกติเวลาที่เราจะใส่เกลือแบบนี้เราจะเปิดฝาด้านล่างก่อนนะฮะ
เราก็ใส่ได้ เวลาเรามีลูกมันเหมือนหมาที่ห่วงลูกอ่อนน่ะนึกออกปะแล้วเราจะต้องคอยประคบประหงมลูกอยู่ตลอด
เข้าใจเข้าใจ
อืม
เวลาอะไรอย่างเงี้ยกิ๊กเป็นคนที่ไม่ชอบเปรียบเทียบอะไรกับใครกิ๊กจะแบบว่าทำวันนี้ของตัวเองให้ดีที่สุดของกิ๊กมีคติแค่นี้
อืม
วันนี้แขกรับเชิญของเรานี่เป็นสาย healthy อ่ะ
ใช่คือก่อนจะ healthy เนี่ยนางเคยบึ้บบับมาก่อนแต่ก็ไปออกกำลังกายดูแลตัวเองแล้วก็ที่สำคัญคือรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพที่มีประโยชน์
เพราะฉะนั้นวันนี้เมนูของเราจะเป็นเรื่องสุขภาพแล้วที่สำคัญนะพี่ไม่กังวลและพี่มีอย่างน้อยก็มีขนมสุขภาพอย่างหนึ่ง
ใช่
we chips มันเป็นขนม whole grain นะคือเป็นธัญพืชไม่ขัดสีซึ่งมีส่วนผสมของข้าวโอ๊ตนะแล้วก็โฮลวีตเท่านั้น2อย่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากสำหรับสายสุขภาพ
ฮะ ฮะ อ๋อ อันนี้นะเขาเป็นขนมแบรนด์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับ 100% Whole Grain Stamp จาก Whole Grain Council สหรัฐอเมริกา นี
ความรู้เขาดี
่ จริง
อร่อยอ่ะ
ผมชอบ
อันนี้รสบาร์บีคิวแต่ที่สำคัญนะพี่ไม่ได้มีแค่ซองเดียวดู
นี่
มี3รส
อร่อยอ่ะ
รสบาร์บีคิวนะ
ใช่อันนี้ผมชอบอันบาร์บีคิวอร่อย
แซ่บมากเลยอันนี้เนี่ยนะครับเป็น Himalayan pink salt
อ่ะก็คือเกลือภูเขาไฟฮิมาลายันสีชมพู
สีชมพู เกลือสีชมพู
<laughs> พูดซะยาวอ๋อ
นี่อันนี้เป็น sour cream แล้วก็ onion
sour cream หัวหอม อืม
3รสชาตินะครับเลือกเอาเลยที่สำคัญคือ
ฮะ
คนที่ชอบกินขนมกรึบกรึบกรึบเนี่ยแต่กลัวอ้วนกลัวสุขภาพไม่ดีต้อง we chips แต่เราจะกินอะไรกับ
แต่ว่า
we chips ดี
ก็ต้องเป็นแบบเพื่อสุขภาพเหมือนกันถูกไหม
ถูกต้อง
ควรจะไปในทิศทางเดียวกันแต่ว่าต้องรีบทำมาแล้วเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะหมด <laughs> เราจะกินกันหมด
กิ๊กมายังกิ๊กมายัง
มายัง มาแล้วเหรอโอเคไปรับกิ๊กก่อน
มาแล้วเหรอโอเคไปรับไปรับไปรับกิ๊กมาแล้วกิ๊กมาแล้ว ฮัลโหล
ทำไรอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีลูก
อ๋อลูกหลับลูกหลับ
อ๋อลูกน้อยหลับอยู่
โอ้ตัวเล็กสวัสดี
สวัสดีครับลูก
สวัสดีค่ะ
ลูก
มาด้วย
นี่เห็นไหม
นี่ก็ไม่ต้อง
service เต็มที่
โอ้โห
โอ้โหอุตส่าห์มารายการ
รักนะ ก็เฮียนะเอาวันครอบครัวของน้องไงน้องก็ต้องมาไง
เออ
นี่
มันถูกบังคับถ้ามันไม่ใช่พี่ก็ไม่ม
ถ้า
ครอบครัวเจอทุกอาทิตย์อันเนี้ยนานๆเจอที
า อันนี้ก็เพื่อนไม่มานี่ก็ใจดำไปเนาะ
แต่มึงช่วยทำหน้าเต็มใจด้วย
<laughs>
<laughs>
วันนี้นอกจากเราจะมี we chips เราก็เลยจะทำอย่างอื่นด้วย เรียกว่าเซวิเช่
อ๋อ
หูบอก
อ๋อ
หูบอกหูจักบอก
อ๋ออะไรอ๋ออะไร
คืออะไรหรอ ไม่รู้
แล้ว
คืออะไรหรอ
หน้ามึงรู้จัก
ชอบตรงนี้
ไม่ก็ไม่รู้อะฮะคืออะไรหรอ
อาร์ตมันไปเรียนเปรูมารู้ป่ะ
อ๋อ เอาเหรอ
ตอนที่ไปเรียนอยู่อเมริกาใต้ไปรู้จักอาหารประเภทนี้
โอ้
เซวิเช่เนี่ยเป็นอาหาร ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเปรู
มาจากอเมริกาเลยเหรอ
เดี๋ยวกูขอเคลียร์ก่อนแป๊บหนึ่ง
อเมริกาใต้
กูขอเคลียร์ก่อนมึงไปเรียนอเมริกาใต้จริงหรือเปล่า มึงโม้แบบว่ามั่นใจมากอ่ะ
โอ้ฉันก็เชื่อเป็นตุเป็นตานี่พูดก็เชื่อหมดนะคุณผู้ชมดูสิ
แหมทำเป็นเชื่อคนง่าย
โอ้
เดี๋ยวจะให้กิ๊กช่วยทำด้วย
ค่ะ
ทำไม่ยากมันจะคล้ายๆยำบ้านเรานี่แหละแต่ว่ามันจะมีเนื้อสัตว์หน่อย มีปลาเนาะเป็นปลากระพงใช่ไหมครับ แล้วก็มีกุ้งด้วย
ทูน่าด้วยปกติทานปลาดิบไหม
มีทูน่าด้วย
ทาน
อ่ะโอเคแต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเมนูที่เขาเรียกว่าเป็นปลาสดที่บอกนะครับแต่ว่ามันจะไปหมักกับมะนาวก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ
อุ้ยน้ำลายไหลอ่ะ
คล้ายๆยำนิดนึงแล้วก็มีกุ้งด้วยงั้นเราเตรียมเขียงเลยเราช่วยกันปกติกิ๊กทำอะไรให้ลูกกินอ่ะ
อ๋อ อ่ะ น้องธรมัมทำอะไรให้กินบ้าง
น้อยมากเลยครับ น้อยมากเลยครับ
<laughs> ทำน้อย
แต่ก็มีทำบ้าง
อะไรที่กินได้บ้างลูก
อะไรบ้าง
ที่แม่ทำเหรอ
ครับ
แม่ทำอ่ะ
คิดนานมากเลยอ่ะผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมง
เอาอะไรที่กินไม่ได้ลูก
แบบไม่อร่อยครับ
อ่า
นั่นแหละลูกอะไรอะไร
เอา
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
นี่
โอ้
ไงล่ะ
ยแหม ใครก็ทำน้อย
ของโปรดล่ะลูกของโปรดล่ะ
ของโปรดคืออะไร1 ชั่วโมงผ่านไปสปาเกตเต้มาม่าไข่เจียว
นี่ดูเวลาดูสายตาเวลาที่มันพูดกับลูกสิพอๆกับตอนอยู่ในละครเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะเยอะมีอีกเยอะ
ไม่รู้อะกินได้หมดเลยอะ
ไม่รู้อ่ะ
กินได้
กินได้
กินได้หมด
หมดอ่ะแต่
หมดทุกอย่างชอบหมดทุกอย่าง
เลย อันนี้เดี๋ยวเราจะทำสิ่งแรกคือลวกกุ้งก่อนแต่ว่าก่อนจะลวกเนี่ยเดี๋ยวอาจจะหั่นก่อนนะอันนี้
ได้
ปลาอันนี้คือปลากระพงขาว
มาจากอเมริกาใต้เปล่า
ใช่
<laughs> มาจากแถวนี้แหละ
แถวนี้แหละ
แถวภาคใต้บ้านเราเนี่ย
อ่ะส่วนอันนี้อ่ะ
อ๋อ
อันนี้ปลาทูน่าไง
อ๋อทำไมสีเนี้ย
ก็เราหมักมะนาวเอาไว้คือจริงๆหั่นเป็น
อ๋อหมักไปแล้วเพราะ
ใช่
ลูกเต๋าเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอะไรต่อ
เออเนอะ
ต้มน้ำเดี๋ยวลวกกุ้ง
อืม
ฟึ่งตั้งหม้อใส่น้ำ
เออ อ๋อ
ระหว่างทำเดี๋ยวเราย้อนอดีตหน่อยไหมกิ๊กเนี่ยจะเป็นเพื่อนที่สนิทสมัยก่อนที่แบบหัวหกก้นขวิดมาด้วยกัน
อ่ะ เออ ใช
แต่ก่อนกิ๊กทำงานเยอะมากช่วงปาร์ตี้กับเพื่อนมีแอนมีนัทมีกิ๊ก
่ บอย
มีบอยมีนกศิคลิน
คนดีๆทั้งนั้นเลย
แจ๊บบ้างแจ๊บบ้างแจ๊บมาเออแจ๊บอืม
มีอาร์ต มีบ้าง แล้วเราก็จะมีแบบไปเจอกันไปกินข้าวไปปาร์ตี้สนุกสนานเฮฮากิ๊กเขาก็ใช้เป็นคนใช้ชีวิตช่วงนั้นเนี่ยสนุกมาก
อืม
แล้วพอวันหนึ่งเขาแต่งงานปุ๊บแล้วเขาหายไปเลย
ใช่
เขาก็ไปใช้ชีวิตแบบความเป็นครอบครัวแบบเต็มที่
ครอบครัว ใช่
สามีไม่ยอมให้ออกมาเจอใครเหรอ
ยิ่งพอมีลูก
ไม่นะสามีไม่เคยห้ามแต่เราคิดว่าเราน่าจะเป็นจิตเองอะกับว่าเวลาเรามีลูกมันเหมือนหมาที่ห่วงลูกอ่อนอะนึกออกป่ะเคยเห็นป่ะแบบว่าที่มันแบบว่า เขาเรียกว่าแบบแม่ลูกอ่อนอะแล้วเราจะคอยต้องคอยประคบประหงมลูกอยู่ตลอด
เข้าใจเข้าใจ
อืม
เวลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อืม
คือเราติดลูก
ฉะนั้นเนี่ย ติดลูกเราติดลูกพ่อก็ไม่ได้ติดเราและพ่อก็ไม่ได้ว่าต้องบังคับให้เราแบบว่าไม่ต้องไปทำงานไม่ใช่ไม่เคยห้ามแต่เป็นว่าตัวเราเอง
อืม อืมเราเอง
อ่ะเราลวกแบบว่าพอ พอสุกคือมันก็จะเป็นอะไรที่สุขภาพล้วนๆอ่ะพี่อาร์ตมันมีอะไรอีก
ใช่ ต้องมีผักและผลไม้ครับสิ่งที่ต้องใช้คือแอปเปิลคุณกิ๊กนี่
อ๋อ
ปึ๊บกุ้งลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามดูดีน่ากินปิดไฟเรียบร้อย
นี่ แล้วกิ๊กจะช่วยเราทำอะไรมั้งไหมอ่ะ
อืม เออ
คิดควรจะช่วยไงแต่มึงชวนเขาคุยอยู่อ่ะ
ยังไงล่ะก็บอกสิ
เอานี่ไปหั่นเห็นว่ากิ๊กอะเริ่มออกมารับงานแล้วเริ่มแบบมีรายการเริ่มอะไรอย่างนี้อันนี้คือเพราะว่า
เออ ใช่ ลูกโตแล้ว
อืม
แล้วลูกเข้าเรียนหมดแล้วแล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วเราก็เลยคิดว่าเออลูกๆน่าจะแบบว่าดูแลตัวเองได้แม่ออกไปทำงานบ้างอะไรเงี้ยให้พอหายแบบคิดถึงอะไรเงี้ยเพราะว่ากิ๊กเนี่ยตั้งแต่เด็กมาปุ๊บกิ๊กอยู่ในวงการเลยนะโตในกองแล้วก็เริ่มถ่ายแบบนี้ตั้งแต่ประมาณอายุประมาณ8
อืม อืม
ขวบ
อืม
คือกิ๊กอยู่ในวงการใช
จริงเหรอ
อุ้ยสว่ยแต่เด็กเหรอ
ตอนสวยแต่เด็กฉันสวยแต่เด็กเลยจริงฉันสวยฉันฉลาดแต่เด็กเลยจริงๆฮะ
พี่จ๋าทีมงานถึงจะต้องขึ้นมาอย่างนี้เลยขอยืมหน่อยขอยืมทีมงานถึงจะต้องขึ้นมาบอกกิ๊กว่าหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆจ้ะลืมบรีฟขอโทษครับแม่ขอโทษครับแม่
แหมก็ไม่ยอมบอกก็นึกว่าหั่นสไตล์แม่เพราะเป็นสไตล์แม่แม่ก็หั่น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 ไปลูกก็กินได้ไงจริงๆเรากัดได้เลยนะไม่ต้องหั่นก็ได้นะเสียเวลา
บ้าบอ
แกกินได้เหรอ
ฉันกินได้เอาที่พูดเนี่ยไม่เชื่อใช่ป่ะ
ไม่ไหวอะ
ไม่
กัด
ไม่ต้องมีอาหารก่อนฉันกัดกินได้เลย
เชื่อ
จริงเหรอ
จริงๆจะบอกให้เสียเวลาเก็บไว้เลยล้างแล้วนะเดี๋ยวกินให้ดู
เดี๋ยวลูกนี้เก็บเอาไว้ ล้างแล้ว ไม่เด็กสองคน
อ่า
มันก็มี
นี้มันเข้าวงการตั้งแต่เด็กเนาะ
เอากันตั้งแต่เด็ก
เอาเพื่อนกันมา
ใช่ไหมแล้วมันก็เลยอยู่ในแก๊งแบบว่า
มันมาโบ๊ะบ๊ะกันยังไงมันมั่วมากอ่ะ
มันมั่วมากเลยเนาะมันมั่วมันขนมจีนน้ำยามากเลยอ่ะ
อ๋อไม่กิ๊กไปเล่นละครกับแอน
ถูก
อ๋อ
กิ๊กไปเล่นเรื่องนางเอกป่ะ
ใช่กินเล่นเรื่องนางเอกกับแอน
แม่
ครับลูก
ก็เลย
ห้องน้ำอยู่ไหน
โอ้
ห้องน้ำทางนี้เลยลูกพักใกล้เลยครับ
ห้องน้ำอยู่นี่ลูก
โอเค
ฉี่ห้องนี้เลยลูกเดี๋ยวปิดประตูนี้ก่อน
ใช่ตอนนั้นเล่นเรื่องนางเอกกับแอน
เออ
แล้วก็มาเล่นกับนัทด้วย
ใช่ไหม
แล้วก็มามีเล่น นางโชว์กับพี่ไก่กับแอน
อ่า
แต่ว่าพี่อะเจอกับกิ๊กแรกๆสมัยนั้นยังไม่มาเล่นช่องสามเลย
เออ จำได้เอออะไรนะ
อ้ำเป็นนางเอกเรื่องแรกเลยน้องอ้ำ
เออเออเออเรื่องแรกชื่ออะไรแล้วอะมณีเนื้อแท้
ใช่
เออถูกนั่นช่องเจ็ด
แล้วเราสนิทกันตั้งแต่เรื่องนั้นแหละเพราะว่านั่งในกองอะคุยกันแต่เรื่องทะลึ่ง
เออ
แต่หลังๆอะรู้มาว่าพอกิ๊กเริ่มมาเข้ามาเล่นละครหลังจากที่ไปเลี้ยงลูกอะ
เออ
นางไม่กลับบ้านนั่งเมาส์อยู่จนดึกดื่น
ติดลมติดลมติดลมพอตอนช่วงนั้นถ่ายเรื่องไซโศกเนี่ยเขาก็แบบว่าเอออยากกลับบ้านกันเราก็ติดลมนะเวลาถ่ายเสร็จก็แบบอยากอยู่กับเพื่อนจนเขาไล่กลับอะปกติเขาต้องเสร็จแล้วเขากลับเลยใช่ไหมไม่จนทีนี้
ใช่
อืม
นั่งเมาอยู่ <laughs> ทำไมเราถึงเป็นคนแบบนั้นวะพี่ดุ๊กเราทำไมเราแก้ไขปัญหาตรงนี้ไม่ได้วะ
ไม่เราอะเป็นคนที่สุดโต่งทำอะไรก็ทำแบบว่าจริงจังอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพการลดความอ้วนเงี้ยแต่ก่อนนี่
ลูกเต๋า
เออ
บึ้บบ้ามากเลยตอนที่เป็นคุณแม่
เออ เออ
อยู่ๆก่อนที่จะกลับมาเข้าวงการก็ลด
ก็ผอมไปเลยอันนั้นก็บ้าไปเลยเห็นป่ะฉันก็ไม่เจอใครเลยนะฉันไม่ยอมเจอคนเลยนะ
อืมอืมใช่ใช่
อืม
แล้วก็ดูแลสุขภาพกินก็ต้องเลือกนู่นเลือกนี่แต่พอสมมติว่าหลุดจากตรงนั้นปุ๊บเนี่ยก็อยากที่จะแบบกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็กินอีกเหมือนเดิมอย่าง
อืม ก็กินเหมือนเดิม
อืม
เงี้ยอย่างเงี้ยก็ไม่ปกตินะพูดถึง
อืมอืม แล้วทุกวันนี้ยังเต้นอยู่ไหมยังไปเต้นยังไปอะไรอยู่ใช่ไหม
เต้นฉันยังเต้นอยู่ยังออกกำลังกายอยู่แต่ว่าน้อยลงเพราะหลังๆเนี่ย
เออ
hurt ไง
แล้วทำไมอ่ะ
เรื่องโควิดไงแล้วก็แบบทำให้จิตตกเออตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มกลับสู่สภาวะปกติละ
อืม
เขาหั่นมะนาวเข้าไปด้วยเหรอหรือว่าเขาบีบเฉย
ไอ้นี่ก็พูดไปก็หั่นไปเรื่อยเนาะ
อย่าไปทำตามเขาบีบเฉยๆครับเอาไว้เราเป็นสูตรแบบ
บางที
เอ
ไทยๆเราแอบใส่ได้
อถูก
เออ
ทีมงานบอกว่าเมี่ยงคำหรือเปล่า
เมี่ยงคำมาละ
รอแป๊บหนึ่งนะลูก
เฮ้ย
โอเคเปล่า
แต่ เราจะใส่เผ็ดมากไม่ได้นะเพราะว่าหลานกิน
เวลา น้องธรอยู่บ้านเนี่ยลุงถามน้องธรนิดนึงฟังแม่เขาทันไหมลูก
เห็นไหม
ทานครับ
ชินใช่ไหม
แม่ใจดีไหมลูก
บางครั้งก็ใจดีบางครั้งก็ใจร้าย
แล้วแม่สวยไหมลูก
สวยครับ
นี่นี่
เขาสอนของเขามาด
เขาสอนมาดี
ี อันนี้จะหั่นเต่าอีกไหมฮะ
ไม่เต่า
มันจะต้องเต่าทุกอย่างเลยเหรอ
ไม่เต่าแล้วนี่อันนี้เดี๋ยวจะ
เออ
อันนี้
บีบ
ฉันกำลังข้องใจ
คืออะไร
เดี๋ยวจะบีบ
อยู่เนี่ย อ๋อบี
เราได้ของทุกอย่างครบแล้วนะ
อ่ะ
ค่ะ
พี่อาร์ตเราใส่ทุกอย่างลงไปในนี้
ครับ
หมายฉันใส่เองฉันใส่ให้ใส่ไปหมดเลยนะ
อ่ะเธอใส่ เดี๋ยวเอาช้อนให้ด้วยเอาช้อนให้พี่กิ๊กด้วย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 แปลว่าเดี๋ยวเราเสร็จปุ๊บเราจะชิมก่อนเพราะว่ามันน่าจะมีความ
ใส่หมดเลย ใส่สิครับอ้าว
อ๋อ
เปรี้ยวอยู่ในเนื้อของ
งั้นเอาด้วย
ปลาแล้ว
เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีความหอมของอินกรีเดียนต์ต่างๆแล้วก็ใส่พริก
อืม อืม
อันนี้จะใส่น้อยๆหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวน้องทอนนะกินไม่ได้
ลงไป น้องทานเผ็ดได้ไหมลูก
ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรให้ชิม
ได้นิดนึงครับ
ได้นิดนึง
ได้นิดหน่อย
สรุปอันนี้เราใส่
ถูกไหมล่ะ
แต่นี่จะบอกว่าให้ทานด้วยกัน
อันนี้เราไม่ใส่นะ
มะนาวลูกเต๋าอะ
อันนี้เราทำแบบสไตล์เปรูก่อน
อ่ะ
มะนาวลูกเต๋าเอาไหม
<laughs> เก็บไว้กินกับเมี่ยงคำเหอะ
บ้าแต่เก๋นะเปลือกมะนาวมีประโยชน์นะเฮีย
อาจจะใส่ไหมล่ะ
ใส่ก็ได้
เราก็พลิกแพลงสูตรของเราก็ได้แต่ปกติเขาไม่ใส่นะครับ
เออ
จะทำไมอ่ะ
ทำมาแล้วใส่
เรามีความคิดเป็นของตัวเองไงเฮีย
ดูสีดูสี
เห็นไหมดูสวยขึ้นมาเลย
ใส่ไปใส่ไป นะ
มึงก็รักเพื่อนเนาะ ฮะกิ๊ก
ไม่กิ๊กนะมันเป็นคนที่มันตามใจเพื่อนทุกอย่างนะเอาจริง
ปกติในสูตรเนี่ยเขาจะไม่ได้มีเกลือหรอกแต่ว่า
เราก็ใส่ได
เราจะใส่เกลื้อนะครับซึ่งปกติเวลาที่เราจะใส่เกลือแบบนี้เราจะเปิดฝาด้านล่างก่อนนะฮะ <laughs> บิดให้ตายไม่ร่วง
อีกนิดเดียวเกือบด่าแล้วนะ
เออ
เกือบด่าแล้วนะว่าโอ้ยสวยจังเลยอ่ะแต่แบบทำไมใช้งานไม่ได้อ่ะเนี้ย
ทำไมไม่ออกทำไมไม่ออก เออ นี่
ระหว่างนั้น เราก็จะบีบมะนาวลงไป
ได้ละ
อ่า
เอามา
พี่
อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่อาร์ตเราบีบมะนาวก่อนดีไหม
อ่ะได้ครับ
อ่ะได้
บีบมะนาวก่อน
จริงๆใครอยากทำอะไรก็ได้นะใครจะอะไรก่อนจริงๆใช่ป่ะเพราะมันอยู่ใน
ใช่ ใช่
นี่ไงมันรักเพื่อนเห็นไหมมันก็ช่วยเพื่อนมันเต็มที่เลย
ถ้วยเหมือนกัน
ตามขั้นตอนแล้วก็ใส่มะนาวไทยๆนี่แหละหอม
เออ เขาละเมียดเนาะ
เมียดจริงๆแล้ว
โอ้ละเมียด
ไม่มี
ไปเราก็ปืดปืดอย่างเงี้ยนะ
มากอ่ะ ฉันว่าจริงๆไม่น่าชื่อภาณุเดชหรอกน่าจะชื่อนายละเมียด
เอาล่ะเปลี่ยนชื่อให้กูซะละ
จริงเอาจริงๆ
แล้วดูบ้านเขาดิ
ตั้งแต่ทำบ้านเนี่ยเธอเห็นไหมโอ้
ใช่
ก็ถึงบอก
เอ๊ะกิ๊กให้เขาไปทำบ้านให้นี่ใช่ไหม
ใช่ทำบ้านคุณยายยาย happy มาก
ดูอย่างรายการรื้อ
เออ
โอ้ยโอ้ยพี่ดูเขาไปทำบ้านยายให้
บ้านดูอย่างถ้ายังไม่ดูเข้าไปดูครับ นี่อ่ะใส่มะนาวไทยเรียบร้อยแล้วต้องตบด้วยเลมอนปื
โอ
ด
้
ปืด
มันจะแตกต่างกันยังไงดีถ้าเกิดใส่เกลือก่อนกับมะนาวก่อน
หอมกลิ่น
อีก
แค่อยากถามคุณละเมียดเนี่ยมันแตกต่างไหมไม่ใช่จะได้รู้ไงว่า
คืออย่างนี้เกลือมันก็จะได้ไม่โดนมะนาวนะทำให้มันละลายลงไปอันนี้กูก็คิดเอง
เออ อ๋อ
ชิมก่อนไหมชิมก่อนไหม
ซึ่งเกลือมันก็ควรจะละลายป่ะพี่มันจะได้เข้ากัน
เออ หรือถ้ามันไม่ละลายอ่ะ
โอเคโอเคกูไม่มีพวกตกลงอะไรก่อนดีลูกมะนาวก่อนหรือว่าเกลือก่อน
เกลือเกลือ
เพราะอะไรอ่ะ
เกลือนะลูกนะ
โอเคกูไม่มีพวก
บอกแล้วให้ซื้อแบบไทยๆก็เฉาะฉุบๆๆไปเลย
อันนี้เขามีคนซื้อมาฝาก
ไม่มีเลยอ่ะ
ลงจังเลยอ่ะ
เห็นป่ะมีป่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่เป็นไรเพราะว่านี่มันคือเกลือชมพูเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่า we chips เรามีรสนี้ครับผม Himalayan pink salt เราก็กินกับ Himalayan pink salt ได้เลย
โอ้โห
เอออ๋อ
นี่หัวเร็วมากเลยนะเนี่ยหัว
ใช่ไง
โอ
เร็วมากเลย้
กลัวอะไรอ่ะใครจะชิม
เออ
อาชิม
นี่มันดูดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบทานปลาดิบก็จะแบบว่าเป็นอีกทางหนึ่ง
เออดูดีอ่ะ เออ เมื่อกี้สาลี่ก็น่าจะใส่อะพี่ดุ๊ก
เอาไหมอยากใส่ก็ได้นะอันนี้เราเป็นสูตรของเรา
เต็มตาเลย
อ่ะ วาง
สวยอ่ะ
โอ้โหมันดูดี
อ๋อ
เอาล่ะอันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาพูดความจริงกันแล้วว่าออกมาแล้วจะเป็นอย่างไร
อ่ะ
อืม
อืมขอชิม
คือมันทานคู่กันได้แน่นอนอย่างในมื้ออาหารน่ะใช้แทนข้าวเลย
เออดีเนาะ
นะเพราะว่ามันแบบว่ามันโอเคในหนึ่งมื้ออาหารนะ
ใช่ อืมไม่แล้วแทนที่จะแบบว่ากินจุกจิกจุกจิบเนาะเราก็แบบนี่ไง
อืม อืม
มีตัวเลือกแล้วตอนนี้สบาย
เราแอบได้ไอเดียเพราะว่าอาร์ตก็เป็นเขาเรียกอะไรนะคอเลสเตอรอลสูงเหมือนกัน
ใช่
อืม
ช่วงนี้ก็พยายามแบบว่าคุมเรื่องแป้งอ่ะ
อ๋อ อืม
แนะนำให้บริโภค whole grain อย่างเงี้ยอย่างน้อย 48 กรัมต่อวันทำไมเขาถึงแนะนำให้บริโภคพวก whole grain รู้ป่ะ
อืม
เพราะว่าอะไร
เพราะมันลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคเกี่ยวกับไขมันในเส้นเลือดทั้งหลายแหล่นะ
อ๋อ อ
อืม
ครับอันืนี้
ม
ดีมากซึ่งเราเป็นกันอยู่
อืม
เนาะ
นี่อันนี้เขาถึงพอกตับเลย
เราเป็นเราอยู่
แกเยอะเหรอ
นะเขาถึงขั้นพอกตับเลยนะคนนี้
ใช่
โอ้งั้นต้องเลี่ยงอาหารรสจัดแล้วเนาะ
พอกตับไปละ
ใช่ลูก
อืม
อืม
นี่ไงก็เลยหันมารับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
นี่
อืม
อาร์ตมันกินใหญ่เลยไม่สงสารหลานเลยไม่ชวนหลานกินเลย
อืม
หลานกินขนม
อร่อยอันนี้ต้องความต้องชอบ
หลานกินวีชิป
เฮ้ยอันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย sour cream
sour cream อร่อย
อืม
คือกินคู่กันดีมากนะแล้วสังเกตไหมจากเวลาที่เรากินขนมอย่างเงี้ยอันเนี้ย
เฮ้ยมันเข้ากันมากอ่ะ
คือหยิบมาเนี่ยไม่มีมันติดนิ้ว
รู้เลยว่าไขมันน้อย
ใช่
คืออันนี้มันมีไขมันน้อยกว่ามันฝรั่งทั่วไป 30-40% เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการจะหุ่นดี
อันเนี้ย อืม
อย่างคุณกิ๊กสุวัจนีเหมาะ
จะต้องกิน we chips โอ้โห
เอาที่มันมีแอปเปิล
ทานกับส้มหรือยัง
ไม่เอาดิบให้น้องทอนดีกว่า
ยังมีหัวหอมน้องไม่มี
เอากุ้ง
ลูกๆอ่ะ
เอากุ้งแอปเปิล
เออใช่เราต้องมาพิสูจน์ รายการเราจะโชว์ของแปลก
อะไรอ่ะให้กินเหรอ
คน อะไรก็ไม่รู้กินหัวหอมทั้งลูก
ต้องหายให้ทันด้วย
เออไหนลองซิลองซิ
อืม
ก็กัดเหรอ
อืม
ดูครับ
อืม
อืม
มันไม่ใช่แอปเปิลนะ
ไม่ใช่แต่มันอร่อย
แต่มัน
ดูลูกยังสงสัยดูลูกทำหน้าเลย
แล้วเขากินไม่ได้หรอก อร่อยจริง
กิ๊ก
เดี๋ยวขอไปฝากลูกนะ
จ๋า
เอาไปฝากลูกด้วยใช่ไหม
อืม
เราอะ
อืม
คุยกันบันเทิงกันเยอะแยะแล้ว
ค่ะ
จริงๆอะกิ๊กอยู่ในวงการบันเทิงมา กี่ปี
30 ปี
30 ปี
30 ปีพอดีเลย
เออ30 ปี
เรียนรู้อะไรบ้างที่เราจะแชร์ให้กับหลายๆคน
คือสำหรับกิ๊กเนี่ยกิ๊กเป็นคนที่ไม่ชอบเปรียบเทียบอะไรกับใครกิ๊กจะแบบว่าทำวันนี้ของตัวเองให้ดีที่สุดของกิ๊กมีคติแค่นี้
เขาถึงเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะในวงการบันเทิง
นี่วันหนึ่งกิ๊กมานั่งร้องไห้กับอาร์ต
เรื่องอะไรอ่ะ
จำได้ไหมที่ไปร้านพี่ไก่อ่ะก็นั่งปรึกษาคุยกันเรื่องชีวิตเรื่องอะไรเงี้ย
อะไรของมัน
อ๋อ
อะไร
เออให้มันเล่าให้มันเล่าให้มันเล่า
คืออัปเดตชีวิตกันนั่นแหละโอ้เออเนี่ยอาร์ตทำละครเหนื่อยมากมันเครียดมากเลยกิ๊กเครียดแบบถึงบางทีอ่ะ
อะไรวะ มันของกันเองอ่ะ
มันพูดไม่ได้มันพูดไม่ได้จริงๆถ้าพูดได้น้องพูดแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไอ้นี่ ร้องไห้ เอากูสงสารว่าอาร์ตเนี่ยกิ๊กสบายแล้วไม่เป็นไรฉันสบายแล้วแกมือนี้ฉันเลี้ยง 20,000 กว่าบาทกิ๊กเลี้ยง
จริงหรือเปล่าโอ้
เนี่ยที่เราให้ฟังคือความที่กิ๊กเป็นคน
โอ๊ย เออ
sensitive กับเพื่อน
เออ
รัก
เป็นคน
เอ
เพื่อน
รักเพื่อนอะไรเงี้ยอารมณ์ดี
อ
สนุกอ่ะขอบคุณที่แวะมาน้องทอน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะลูกที่แวะมาให้แม่เขามาในวันที่เป็นวันครอบครัว น่ารักจังเลย
น้องทอนรอจะไปเล่นกับโคโค่
ใช่เดี๋ยวพาน้องทอน
เออ
ไปเล่นกับหมา
ไปเล่นกับโคโค่นะแต่วันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอบคุณกิ๊กสุวัจนีเป็นอย่างมากเลยและพี่อาร์ตเขาก็มีของที่จะมา
โคโค่เป็นหมา
ไม่ใช่
ให้กิ๊กด้วย
ใช่ใช่
เอ้ยหรอหรอหรอดีใจจัง
อาร์ตมีของมามอบให้กิ๊กด้วยไม่ใช่อาร์ตคนเดียวคือรายการนี้แหละชุบมือเปิบอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์คีลาล่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะมีทั้งเซรั่มแชมพู
ค่ะ อ๋อ
conditioner อันนี้อาร์ตทำเอง
โอ้
ใช
เป็นสูตรธรรม่ชาติด้วย
ไม่ช่วงนี้นะหัวล้านด้วยนะเพราะว่ามีลูกไงมีลูก3
อุ้ยเหมาะเลย
คนเพราะฉันต้องใช้ละ
เหมาะเลยมันจะช่วยกระตุ้นรากผมและหนังศีรษะทำให้ผมหลุดร่วงน้อยลงแล้วก็กระตุ้น
เออ อุ้ยขอดูขอดูโอ้ยดูกล่องเขาน่ารักดูนี่นี่
นี่ดูแพ็กเกจจิ้งเขา นี่มีกล้องมีการ์ดมีแบบ
อุ้ยน้องทอนดู
อันนี้คือแชมพูนี่คือ conditioner
อืม
นี่
ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นเซรั่มคือระหว่างวันนะเราสามารถใช้นี้ได้พี่ใช้อยู่
อ๋อสมมติว่าหัวใส่เจลอย่างนี้ก็สามารถที่จะใส่ได้เลยไหม
ใช่ใช่เติมได้ครับแล้วมันจะบำรุงรากผมเพราะมันเป็นธรรมชาติ
เติมได้ ใช่
อ๋อแสดงว่าน้องทอนก็ใช้ได้สิแบบเนี้ย
ใช้ได้จ้ะ
ใช้ได้
โอ้ใช้ได้ทั้งครอบครัวเลย
ถูกต้อง
โอ
และที่สำคัญไปก้ว่านั้นวันนี้เรามีลูกค้าที่น่ารัก
ค่ะ
we chips มาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขออนุญาตมอบสามารถซื้อเป็นของขวัญได้
ซื้อเป็นแพ็คได้เลย
อ๋อ
เลย น่ารักมากเลยมีเกมมาให้เด็กเล่นด้วย
ไว้ให้เด็กเล่นเหรอ อ๋อ
นี่
เออมีเกมด้วยน้องทอน
นะครับน้องทอน
อ่ะน้องทอนรับ
อันนี้ให้น้องทอน
ลุงให้นะครับ
น้องทอนรับอ่ะน้องทอน
ลูก
ผมทั้ง3 รสเลย
ครับ
we chips สามารถสั่งได้ใน
เออดีน้องทอนชอบ
Shopee นะครับ vchip.co นะครับหรือว่า Line Official นะครับ @vchip.co เว็บไซต์ก็ www.vchip.co IG Facebook ก็ vchip.co จำง่ายๆขึ้นให้เรียบร้อยแล้วเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับก็ฝากไว้ด้วยและที่สำคัญก็คือฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
Subscribe รายการของเราด้วยชุบมือเปิบนะครับช่วยกันบอกต่อเยอะๆเลยนะครับเพื่อที่จะได้ให้มันมีความสุขกับเรา พบกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณกิ๊กน้องทอนนะครับและคุณผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์และ
ได้เลย
Subscribe ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่องอารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดี Channel อารมณ์ดี Channel
ใครไปเจอช่องอื่นไม่ใช่นะช่องอารมณ์ดีครับ AromDchannel
สำหรับกิ๊กเนี่ยกิ๊กเป็นคนที่ไม่ชอบเปรียบเทียบอะไรกับใครกิ๊กจะแบบว่าทำวันนี้ของตัวเองให้ดีที่สุดของกิ๊กมีคติแค่นี้
อืม อืม เขาถึงเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะในวงการบันเทิง
กิ๊กขนอะไรมานักหนาวะเนี่ย
เออจริง
ของทุกอย่างฉันต้องครบถ้าฉันมีลูกทุกอย่างต้องครบ
เยอะ กิ๊กเต็มไปหมดอ่ะ
กิ๊ก มือถือแปรงสีฟั
กลับบ้านได้ไหม
แปรงสีฟันที่ชาร์จแบตมี3อันอ่ะ
น หวี
แล้วไงกลัวคนไม่เชื่อว่าเป็นแม่ลูกกันต้องพกสูจิบัตรลูกเหรอ
ไม่ใช่
ไหน
เนี่ย
ไม่ใช่
พกสูจิบัตรลูกทำไมอ่ะ
เออจริง สูติบัตรลูกด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ฉันก็แหม
ทำไมต้องจับหูอยากรู้เพราะอะไร
เพราะอะไรทำไมไม่จับจมูกทำไมถึงไม่จับผม
ก็กูร้อนกูก็
นั่นแหละแล้วทำไม
ก็ต้องจับห
จับหู
ถึงเลือกจับหู
ู
ไม่รู้ก็เขาสอนมาแบบนี้
เอ๊ะทำไมถ้าร้อนปุ๊บทำไมไม่จับนมหรือว่า ไม่เข้าใจอ่ะ
มันเขาเรียกการถ่ายอุณหภูมิอ่ะมึงอย่ามาถามกูกูไม่รู้กูก็จับตาม
มีเหตุผลไหม
ไม่หัวนมก็อุณหภูมิ
เขา อีกิ๊กหัวนมมันไม่ใหญ่ขนาดนั้นหัวมันจับง่าย
อ๋อมันต้องหูจะใหญ่อุ้ย แล้วเรื่องเปลี่ยนที่จับที่ใหญ่กว่าหัวนม
<laughs>